อะไรหรอกเพราะใส่เสื้อแขนยาว
อันนี้ยังไม่ได้
พัดได้
เอา
เราไปกอด
ไปเร็วไปขยมเลย
รอบที่แล้วแดงกว่านี้อีก
เอาซินดี้พัดเอาซินดี้พัด
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
ทำได้ก็ได้ทุกคน
ถ้าโดนแล้วไม่มีใครขยับ
เอาย่อมเลยย่อมเลย
ย่อมเลย
เอาเลยค่ะ
ย่อมเลยย่อมเลย
คนคนเละ พายุบลงเลย
นั่นแหละมันขยับมันน่ะทุ่มตัวไปฝั่งนี้เลยนี่ไอ้เสื้อเหลืองนี่ตอนตอนที่พี่
มันไปด้านนี้แล้ว
โอ้ยาวยาวยาวกูตกแล้วนี่นิดเดียวนี่พวกนี้ไม่ห้ามมันตกแล้ว แล้วพวกนี้มาอยู่ตรงกลางตั้งหลายคนแล้วมันจะหย่อมลงไปอย่างนี้
โอ้ยน้ำง่ายกว่าไหม
อาจารย์คะ
เข้าไปถ่ายในน้ำ
ให้พี่พัดถ่ายดีกว่าไหมไหนไงคะ
อู้ทำแล้วอู้
ยุบยุบดูนี่พี่
เอาไม่ลงเอาทำไมลงไปยุบ
พี่เดินมาแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ลงไปลงไปไอ้ไอ้พงพักมาแน่ไอ้พง
โอ้ยนั่น
พี่ทอนพี่ทอนพี่ทอนนี่ด้วยพี่ทอน
กวางคิดกวางคิดผิดแล้วแหละที่มาตอนนี้ขนาดว่าพี่มาโดนเด็กอุดคนเดียวพี่ยังเกือบตายดูนี่
จะเล่นเหรอ
น่าจะมั้งไม่มีทางมาแล้ววางนอกจากเดินย้อนไป ไม่ ตรงไหนอะ นั่นไงแต่ว่ามันก็ต้องเดินย้อนไปถูกไหม
ยุบยุบยุบ
จับไข่เลยเจนนี่จับไข่เลยเจนนี่
เดบอลลี่เหรอ
ไอ้บอลลี่ไอ้บอลลี่ลงด้วยไอ้บอลลี่ลงด้วย
เฮ้ย
ไอ้บอลลี่เก่งงู
ไอ้บอลแข้งไอ้ยบยบไอ้บอลแข้งยบยบยบ
บอลลี่สู้สู้
เสียใจครับบอลลี่แข่งครับเพราะกันบิลลี่เพราะบอลลี่เป็นกระเทยไทยเหมือนกันค่ะ
ยุบเอายุบเอา
ไอ้บอลลี่
บอลลี่เอาอีกลูก บอลลี่เอาอีกลูก
บอลลี่ ยอดมาก บัลลี่สู้สู้บัลลี่
บัลเล่บัลเล่โซเศร้า
มาแล้วบัลลี่พอแล้วพอแล้วบัลลี่ขึ้นมาเลย
เอาเอาเอาลง
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงง่ายๆหรอกให้กูไปจากตรงนี้ก่อน ไอ้โอ๊ยจะมาไอ้กูไปไม่รอด
ช่างมันเถอะจับใครก็ช่างมัน
พี่พี่โมพี่โมก็มาไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวรอพี่แตงโมเนี่ย
เออพี่โม พี่โมเล่นถูก
เหนื่อยมากเอบอก
ไอ้กวางถึงแน่ไม่ต้องกลัว
กวางไม่แข็งเหมือนเราเราหด
ไม่แข็งเราโคตรแข็งเลยอะขยมเท่าไหร่เราก็ไม่ล้ม
โคตรโคตรแข็ง
แข็งนะอยู่